สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของ ZubaMallika ค่ะ แล้ววันนี้นะคะซูบาก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสร้างเตาปิ้งย่างค่ะ ซึ่ง ทางคุณพ่อและคุณแม่ของคริสนะคะ รวมทั้งน้องเขยและน้องสะใภ้เนี่ยก็ได้มอบเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ และรวมเป็นของขวัญช่วงคริสต์มาสให้ด้วยนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากที่ซูบานะคะ มีความรู้สึกแบบว่าเราอะเป็นคนไทยนะคะ เราก็อยากจะทำอาหารไทย แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ครัวที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ มันเป็นครัวในบ้าน มันเป็นครัวแบบปิดค่ะ เวลาจะแบบปิ้งจะย่างอะไรอย่างเนี้ยนั่นนะคะ ควันก็จะขโมงเต็มไปเลยค่ะนะคะ <laughs> อาจจะทำให้สัญญาณเตือนไฟไหม้เนี่ยนะคะ ดังขึ้นได้นะคะ สุมาก็เลยบอกว่า ออกแนวบ่นนะคะว่าโอ้เนี่ยฉันอยากมีเตาสำหรับทำกับข้าวทำอาหารไทยข้างนอกมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ด้านนอกของเรานี้ค่ะ ก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงหลังด้านหลังบ้านติดกับห้องเรือนกระจกของสุบานะคะ เราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเราอยากเอาโต๊ะมาตั้งไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อยากจะมี เขาเรียกว่าเกลียว ทำอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เวลาที่แบบว่าเราอยากจะทำอาหารฝรั่งเราก็ทำอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าอันนั้นเขาไม่แบบมีควันมีอะไรมากมาย แต่ว่า บางวันนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะทำอาหารไทย อยากจะเอาอาหารทะเลมาปิ้ง อยาก จะเอาปลามาปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถทำอาหารด้านนอกได้นะคะ ในช่วงที่แบบว่าบรรยากาศดีๆซึ่งในอนาคตสุบาก็คงจะได้ มีการบันทึกภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ สุบาและคริสนะคะ ก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ ก็เลยต้องมีการแกะกล่องค่ะ เพื่อที่แบบว่าจะประกอบนะคะ เครื่อง ปิ้งย่างตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่ว่า สืบเนื่องจากโควิด แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ เราก็จะมัก สั่งของกันทางออนไลน์นะคะ แล้ว ทางสกอตเนี่ยก็ได้ส่งมาให้นะคะ ก็เป็นกล่องเลยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนเยอะแยะมากมาย ซึ่ง สุบาทำไม่เป็นหรอกค่ะ <laughs> นะคะ ก็ให้คริสช่วยทำแล้วก็ช่วยประกอบให้โดยที่มีสุบาเป็นลูกมือนะคะ ก็เลยบันทึกภาพนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
It's not a bad spot for it. Maybe I can use it as like a workout like log.
I know.
It's big.
Shut up.
No, not orange. <laughs> Okay. So this is our grill. And now I can cook Thai food outside. Yay. It's very heavy, so we need to cut the bark. And let's see how is this. Scratch.
And this is also that. Okay, so take these out. Let's set these over there.
What is that?
Careful. I don't know who you are. There's a lot of parts to this thing.
Okay. What is it? Oh, I think it's on the bottom of the grill. Do you know it's kind of like the Thailand that we use? This section.
The first section.
Yeah.
One
So right now,
of these guys is going to have wheels in it.
we take the part of the box, and this is our grill.
That's a little bit.
It's beautiful. So if you see, we can open it up and we will set everything up in there. And this is all the part of it. So we were building the body first.
So I'm following instructions. Section one is this guy. I put the wheels in. Like this.
What
B, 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 B. There might not be. No, there is. No. Let me see if it says here which side goes with which for that thing. There's one with a hole. That's the hole.
So they will upside.
So this is the front. Hold on. If I'm looking at it this way, that one should go on this side. Right there.
You need to have the link then.
Have to what? I just stand very slow.
This is right.
That side, yep, perfect. Alright, and now I need to put these guys. So first I'm going to do one.
And then you need to connect that to the.
Yep, that's next.
So what are you doing next right now?
I'm screwing in these screws to put the triangle thing in.
Make it tighter?
Magnet downward, which is this guy here. Looks like it should be sticking
On the top?
out this way. I would like to point out, honey, how much of a great help your filming is in this whole process. It's really helping me get these in.
Yes, I am.
Close enough. So it's resting on top. See how those holes on the bottom are?
Uh-huh.
They're going to line up. Place on top gently.
คริสกำลังประกอบอยู่ So I will hold this guy.
Push it, just hold it right in spot.
Yes. So let's see.
อันนั้นก็คือเป็นส่วนของการปิ้งย่างนะคะ อันนี้จะเป็นตัวปิ้งย่างแต่ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของเตา แก๊ส
I see where it goes. Okay.
แล้วถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะใช้ปิ้งย่างอะไรเราก็ปิด
Careful. Oh, no, that's screw it in the end.
So we can close it and put our food on here. อันนี้จะเป็นการต่อพวกสายไฟนะคะ Do you need to tie it before make it stay still?
That's what this, I believe the screw goes on here. Like that. I don't see it anywhere.
Yeah.
Oh, okay, good. That helps to clean up a little bit. So
เยอะนะคะ
they really not want us to do anything with that wire? There's not a lot of room for my hands to get in here. Yep, got it.
ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับตัวอย่างวิธีการประกอบนะคะ เขาก็จะมีมาให้อธิบายมาให้พร้อมกับรูปภาพ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะคะ แบบนี้ แล้วของเราก็เป็นรูปเป็นร่าง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะตาดาดาตอนนี้คริสกำลังอ่านนะคะว่าวิธีถัดคือทำอะไรอยู่ เดี๋ยวสุบาจะพาไปดูผักของสุบานะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่มาลองปลูกผัก น่าสงสารมากเลย ตายเลย เผลอแป๊บเดียวนะคะ <coughs> เราแบบว่าอยากรู้ไงว่าเขาจะทนกับ เขาเรียกทนกับสภาพความหนาวเย็นได้ไหม แค่คืนเดียวเท่านั้นค่ะตายเลย ก็เลยเดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็รอให้เขา อากาศดีขึ้นแล้วสบาก็จะได้เอาดินนะคะมาปลูกอย่างอื่น แล้วอันนี้เป็นพวก อันนี้สบาชำไว้นะคะจะดูว่าไหนใครรอดบ้าง เราก็จะได้มาชำต่อไป ส่วนนี้ขิงนะคะก็เริ่มโตเริ่มแตกขึ้นมาดี กระเพราสุดที่รัก ตายค่ะ ไม่รอดนะคะ โดนความหนาวไปตายเหมือนกันอันนี้เป็นต้นที่สบาซื้อมาทานนะคะ ซื้อมาแกงแล้วก็เอา เขาเรียกยังไงเอารากของเขาอะไปแช่น้ำ แล้วก็เขางอกมาไงคะ ก็เลยลองเอามาปลูก ก็งามได้สักพักนึงค่ะแต่พอ โดนความหนาวเย็นไปนะคะก็เลยตาย ผักอันนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยรอด แค่แกนหมดเลยแต่เราก็เลี้ยงเขาไปก่อน เพื่ออะไรนะเพื่อความสุข แต่รู้สึกว่าโรสแมรี่จะสวยที่สุดนะคะรู้สึกจะรอดอยู่คนเดียว แล้วอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวดักจับแมลงนะเพราะว่า ดินอันนี้เหมือนเขาไม่ดีอ่ะเขามีไอ้แมลงแบบเนี้ยค่ะน่าเกลียดมากเลย นะคะมีแมลงพวกนี้ค่ะเขาแบบมาวางไข่ไว้พอได้อากาศอุ่นๆนะคะเขาก็แบบ โตขึ้นมา แล้วก็บินเต็มบ้านเลยค่ะก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวดัก ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นพริกที่แบบว่าซื้อมาทานค่ะเราลองทดลองมาปลูก ที่จริงเขาน่าจะโตได้แล้วนะแต่ว่าเพราะความหนาวเย็นนะคะมันก็เลยเหมือนทำให้เขาแคระแกนนะคะ ก็ปลูกทดลองไปค่ะ อันนี้เป็นฟักทองนะคะ สวยงามมาก ช่วงปลายฟอลนะคะแต่พอโดนหิมะไปนะคะก็ย่อยหมดเลย อันนี้ไม่มีอะไรค่ะดักแมลงไว้เฉยๆส่วนอันนี้ ต้นมะกรูดนะคะสวยงามมากอันนี้คือแบบทนุถนอมแบบเต็มที่ ฤดูหนาวนี้ค่ะไม่ได้ผลนะคะเดี๋ยวต้องลองใหม่ Chef
I can't find. Look.
how it look like?
Here. So this thing is supposed to go,
Oh, the L shape.
but I don't see anything like it anywhere.
Okay.
Unless it might already be attached to a hose, but there are a few, but not all of them are bad.
This is the door.
It is a door.
นะคะ That handle for the door. I like it though. I always love the stainless. I kind of like always be in the This one is a go up and down. You need to put on the bottom first.
Oh yeah.
Yeah. One, wait,
Okay.
1, 2, 3. Bad idea.
Plastic's good.
Sorry. Wait, why?
It's fine.
Do you have anything to
No,
oil on the knife?
it's fine right now. I do need to like wash this, but it's having fun, building a grill, having a good time with my wife while we bonding,
What do you do with this guy?
marriage time. I'll take care of him in a second. I think he connects into whatever this thing is. Hasn't told me to do it yet, so I'm gonna wait. I like how this thing like perfectly fits in here too. It's just satisfying though. It's a perfect fit.
Really? Charles?
Yeah, it's fine. Does what it's supposed to do. So this is a grease tray. So this comes and slides right into here.
You sure?
And then this guy goes there.
ตอนนี้นะคะก็ได้ใส่เป็นที่ป้องกันไฟนะคะพวกไฟนะคะเขาจะออกมาจากตรงนั้น เราก็จะมีอันนี้ช่วยป้องกัน ไม่ให้พวกเศษอาหารนะคะ หล่นไปที่ไฟ เราก็จะเป็นแท่นเกลียวนะคะ Ta-da! That's beautiful. Oh, it's lovely.
Oh no, there's more.
Yep. So for making Thai food, grill and tiny grill over there. It's lovely. Thank you, Scott, Connie, Mom, and Dad.
You make it fix perfectly.
So this is the sear side. So if we want to like get like those good grill marks, that's what this is for.
Gotcha. อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่จะทำการติดตั้ง Oh, is the side
The hold your holes.
holding two? Okay. I saw the hole down there. Is my hole
That was right here. Yeah, you're right.
holding?
That's exactly what it's for.
So we will put the last part.
Yeah, see?
Gotcha.
That's exactly what it does right there.
Okay.
So now I'm going to test something real quick. Let's see if these burners light.
See them sparking?
Yeah.
No, that.
Oh, they light up. Well, that's just to turn on the lights.
But it's good. You have the light, so it means you did it right. It's kind of very nice. That's lovely.
Yeah, it's more like it.
Yeah. Good job, honey. I love you.
Love you, baby.
เสร็จแล้วค่ะ Bye.
There's a growing garbage pile I just made.
I know. And this is another.
Comes in a really nice bag too, so you can bring it wherever you want. That's nice.
Let's see how is what is in there.
Oh, damn.
Wow, that's so nice.
Right?
Let me see how is it.
Oh, these are great for corn and stuff like that.
Oh,
Kebab, skewers, a little S&P.
that's lovely.
This thing does like everything.
Yeah, it's so lovely. Really early need to do a good food for Scott.
Oh yeah, that's.